เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างดีให้กับศูนย์ที่นี่นะครับ
แล้วสมมติว่าเขาตายง่ายๆแล้วเราทำยังไงต่อครับอย่างเงี้ย
จำหน่ายราคาถูกเป็นหมูยังไงเลี้ยงหมูตาย
เป็นเรื่องหมูตาย
ไว้เพื่อจะให้ตัวพ่อหมูเนี่ยคุ้นกับเชือกเวลาเราจูงไปผสมมันจะคุ้นกับเชือกมันจะไปตามเชือกที่เราจูงไป
ครับ
นะครับแล้วเชือกตัวนี้จะ มีส่วนผลประโยชน์ในการช่วยลดน้ำหนักของตัวพ่อหมูช่วงเวลาที่มันขึ้นทับแม่
ครับ อืม
นะครับ สมมุติว่าเราจะนำพ่อหมูไปทับนะครับเราจะใช้ปลายเชือกเนี่ยเฟี้ยงข้ามคือมา แล้วใช้ห่วงยางห่วงจักรยานห่วงล้อรถผูกกับติดกับปลายเชือกไว้แล้วใช้คนตัวใหญ่ๆประมาณ2คนลงไปช่วยกันนั่งทับห่วงยางเพื่อลดน้ำหนักตัวพ่อหมูเวลาพ่อหมูขึ้นทับ
ครับ อ๋อ
เพราะแม่หมูเราตัวเล็กพ่อหมูตัวใหญ่แม่หมูจะไม่สามารถรับน้ำหนักไหว
ที่นี่คือเราใช้แบบผสมธรรมชาติเลย
ถูกครับขึ้นทับธรรมชาติ
แสดงว่าหมูทุกตัวจะมีความสุข
ถูกต้อง
กับสิ่งที่ได้ผลิตออกมาคือลูก
มันถ้าเป็นตามฟาร์มเนี่ยอย่างที่ผมเคยอยู่ที่ฟาร์มนครปฐม
ครับ
พ่อหมูทุกตัวจะผ่านมือผม
อ่า
เป็นการรีดน้ำเชื้อ
เดี๋ยวขออนุญาตนะเป็นความรู้แล้วกันน้องๆครับถามเชิงปศุสัตว์การรีดน้ำเชื้อของหมู
นะฮะ
กลัวคำถามนี้จะดูรุนแรงมาก
ว่า